Radio contact with the outside.
ฮัลโหล test ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยวันนี้เราอยู่กันในเกม Soul Land Advent of the Gods กันอีกเช่นเคยนะ โดยวันนี้เนี่ยตามที่พี่เคยบอกไว้ว่าพี่จะมาสอนการแบ่งค่าพรสวรรค์ตัวละครนะครับผมตัวไหนล่ะ ตรงนี้นะครับผมแบ่งค่าพรสวรรค์ต้องบอกได้เลยว่าค่าพรสวรรค์ตัวละครเนี่ยมันเหมือนกันแทบทุกตัวเลยนะครับผมอย่างเช่นไอตัวนี้อ่าใต้มุไปเป็นสายแทงใช่ไหมก็เจ็ดสิบสี่ เจ็ดเจ็ดเหมือนกันไหมทุกคนมาดูสายแทงตัวอื่นนะปุ๊บอ่าแบ่งพรสวรรค์เจ็ดสิบสี่ เจ็ดเจ็ดเหมือนกันอ่าแล้วพ่อทางซานล่ะเจ็ดสิบสี่ เจ็ดเจ็ดเหมือนกันนะครับผมเป็นตามนี้เลยมันเหมือนกันหมดทุกตัว ดังนั้นเนี่ยพลังเราจะทำให้เราให้มันต่อสู้เก่งขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างยากถ้าเกิดว่าเราเล่นมาเวลสูงแล้ว พี่ก็เลยจะมาสอนนะครับผมแบ่งค่าพรสวรรค์ยังไงให้เหมาะกับตัวละครของเรานะครับผมอ่าอย่างเช่นใต้มูไปเดี๋ยวพี่ขออนุญาต reset ก่อน เรามาอธิบายในแต่ละอย่างเลยนั่นก็คือพลังครับผมเริ่มแรกพลังจะบวกอะไรบ้าง แน่นอนเลยเรารู้ว่าเป็นพลังก็ต้องเป็นโจมตีใช่ไหมล่ะอ่ะมันก็จะบวกอยู่สองอย่างนะครับผมก็จะเป็นบวกโจมตีนะครับผมแล้วก็บวกต้านทาน ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่บวก critical นะเขาไม่บวกต้านทานนะทุกคนมันเป็นโจมตีแล้วก็ต้านทานนะก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็เออ งุนหงิดนะครับผมจริงๆมันควรบวก critical อะไรก็ได้นะที่แบบมันเป็นสายโจมตีให้มันเป็นพลังจริงอ่ะไม่ใช่ไปต้านทาน <laughs> อ่ะต่อไปนะครับผมร่างกายร่างกายบวกอะไรบ้างบวกเลือดนะครับผมแล้วก็บวกป้องกันแน่นอนว่าอันนี้ตรงนะอันนี้ค่อนข้างพอใจ เพราะว่ามันบวกถูกอ่าที่ที่มันควรจะบวกนะครับผมอ่ะต่อไปว่องไวล่ะครับว่องไวก็จะบวกเป็น critical นะครับผมหลบหลีกแล้วก็ต้านทานนะครับผมเป็นสามอย่างตรงนี้เลย <laughs> ต้านทานเนี่ยออกบ่อยมากเลยนะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น critical อ่าหลบหลีกต้านทาน critical นี่มันมาได้ไงวะ <laughs> อ่ามันเป็นสายหลบหลีกควรจะแบบเป็นอย่างอื่นนะครับผมแต่นี่นะครับผมเป็น critical critical เนี่ยมันควรไปอยู่กับโจมตีมากกว่า แต่ว่ามันมาอยู่ตรงนี้นะทุกคนมันมาอยู่ที่ว่องไวเออต่อไปนะครับผมชำนาญชำนาญคืออะไรชำนาญก็จะเป็นตรงเป้าทะลวงแล้วก็ต้าน critical อ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วใต้มุกไปควรใส่ยังไงล่ะครับผมแน่นอนเลยว่าเขาเป็นสายแท้งดังนั้นการที่จะบวกพลังร่างกายนำเนี่ย เป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมก็บวกไปเลยครับผมร่างกายนำตัวนี้พลังใต้มุกไปเนี่ยมันพอมี damage อยู่บ้าง แต่ถ้าจะให้มันอัพนำตามมาตามร่างกายเนี่ยพี่คิดว่ามันไม่คุ้มเพราะว่าใต้มุกไปเขาเป็นสายแท้งดังนั้น skill แต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ใช่การเพิ่ม damage การทำให้ damage ตุ้มตามเหมือนแบบว่าพวกสายโจมตีเดี่ยวสายโจมตีหมู่หรือว่ามันเบากว่าแม้กระทั่งไอตัวนี้อีกนะครับผมถังซานถังซานที่เป็นสายควบคุมอีกนะสายควบคุมจะมี damage แต่สายแท้งเนี่ยพี่แนะนำว่าการบวกพลังเนี่ยให้มันบวกตามเป็นทีหลังที่สุดนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากได้พี่ไม่แนะนำเลย ดังนั้นเนี่ยควรจะบวกอะไรล่ะครับผมอ่าร่างกายนะครับผมบวกเป็นป้องกันกับเลือดใช่ไหม ต่อไปเนี่ย เราก็มาดูครับผมพลังเราตัดทิ้งไปก่อนเพื่อนเลย เราก็มาดูว่าตัวที่สองเนี่ยเราควรอัพเป็นอะไรที่มันรองลงมา ก็มาดูเป็นว่องไวว่องไวบวกอะไรล่ะ เราก็มาทวนกันอีกรอบว่องไวก็จะบวกเป็น critical หลบหลีกต้านทาน เหมาะสำหรับสายแท้งไหมหลบหลีกนะครับผมมันบวกบวกหลบหลีกมาด้วย หลบหลีกคืออะไรการที่เขาโจมตีเรามาแล้วมันขึ้นมิดในฝั่งเขานะครับผมนั่นคือการที่เขาโจมตีใส่ตัวละครเราแล้วเราไม่โดน นั่นคือเราจะไม่ได้รับ damage ดังนั้นเนี่ยสายแท้งเหมาะไหมก็ถือว่าเหมาะ แต่ว่าได้ critical มาเอามาทำไมนะครับผมเอามาทำไม ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูที่ชำนาญกันต่อชำนาญบวกอะไรล่ะครับผมตรงเป้าทะลวงอ่าตรงเป้าทะลวงแล้วก็ต้าน critical ดีไหมนะครับผมในส่วนตรงนี้มันก็ดีอยู่หนึ่งอย่างเหมือนเดิมนะครับผมดังนั้นก็คือ critical นะครับผม critical การต้าน critical เนี่ยมันดียังไง ถ้าเกิดว่าเสี่ยวอูฝั่งเขาตีติด critical แน่นอนว่าเลือดฝั่งเรานะครับผมใต้มุกไปไปฝั่งเราเนี่ยจะยืนได้ไม่ค่อยนานหรอกเพราะว่ามันติด cri รัวๆดังนั้นเนี่ยการต้าน critical ไม่ให้มันติด critical กับใต้มุกไปของเรา มันก็ถือว่าอะไรเป็นเรื่องดีนะครับผมเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งเลย ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันเสมอกันเราควรเอาอะไรดีนะครับผมก็ เอาเอาเหมือนกันดีไหมนะครับผมอันนี้มันก็ว่องไวมันก็ดีนะครับผมได้หลบหลีก อันนี้ก็ดีนะครับผมได้อ่าต้านทาน critical ดังนั้นเนี่ยพี่แนะนำว่าเอาให้มันเสมอกันแล้วตามลงไปด้วยที่พลังนะครับผมพลังไม่ต้องใส่เยอะนะ ดังนั้นเนี่ยค่าแบ่งพรสวรรค์อยู่ที่ สามสิบห้า ทุกคนก็คำนวณเลยครับว่าทุกคนจะแบ่งเท่าไหร่นะครับผมอย่างเช่นอ่าพี่จะขอบวกไปเรื่อยๆก่อนนะอ่ายังอ่าจะขอเป็นเมื่อกี้สิบสี่ใช่ไหมเราได้มาจากพลังแน่นอนแล้วก็จะบวกเป็นอ่าสักอืมพี่ขอเป็นยี่สิบก็แล้วกันนะครับขอแบบถึกๆเลยจะได้ยืนให้เพื่อนนานๆเพราะว่าพี่ไม่ได้หวัง damage ให้ใต้มูไปอะไรนักหนาพี่ต้องการให้ใต้มูไปเนี่ยยืนได้นานเพราะว่าใต้มูไปเนี่ยสามารถซับโล่ให้เพื่อนได้ด้วยอันนี้การที่จะได้เลือดยืนนานๆเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับผมต่อไปอ่ะแล้วเรามาบวกตัวนี้กันอ่าบวกนี้ไปสักเจ็ดดีไหมเจ็ด อ่ะ บวกเจ็ดนะครับผมจะเหลือพลังให้ตัวนี้หนึ่งเราพอใจไหมถ้าเราไม่พอใจนะครับผมเราก็ลดมาได้นะครับผมลดแบบนี้อ่ะ ปึ๊บก็จะเป็นประมาณนี้แล้วแต่เราเลยว่าเราพอใจแบบไหนนะครับผมหรือว่าเราต้องการอ่าบวกนะครับผมบวกแค่สิบเก้าพอแล้วก็ตามนี้นะครับผมบวกสิบแปดอะไรประมาณนี้นะสิบแปดพอยังอ่าเอาเป็นว่าพี่ชอบแบบนี้ก็แล้วกันนะครับผมจะได้แบบว่าพอมีพลังบ้างแต่ว่าพี่ไม่ค่อยต้องการเลยว่ะพี่ขอหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามัน มันดูแล้วนะครับผมไม่ค่อยคุ้มกับไต้มู่ไปเท่าไหร่นะที่จะเอามาบวกพลังพี่ต้องการให้ไต้มู่ไปเนี่ยมาเป็นแท้งที่ยืนนานๆแล้วก็ซับโล่ให้เพื่อนให้เพื่อนได้ยืนนานๆด้วยอันนี้มันก็เป็นถือว่าดีนะ ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปไต้มู่ไปที่พี่เคยรีวิวไปแล้วทุกคนจะรู้ได้เลยว่าไต้มู่ไปเนี่ยสามารถซับโล่ให้เพื่อนได้สามารถเพิ่ม damage ให้เพื่อนได้มันดีนะครับผมก็พี่จะเอาเป็นตามนี้ก็แล้วกันอ่ะนี่ครับผมการจัดพรสวรรค์ก็จะเป็นประมาณนี้จัดให้เหมาะกับตัวละครครับเราไปอ่าน skill ศึกษา skill ว่าตัวละครนั้นๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมกันแล้วเราก็จะเอามาประกบจุดด้อยจุดเสียอะไรของมันก็คือการแบ่งพรสวรรค์แบบนี้นะอ่ะก็เสร็จไปแล้วสำหรับไต้มู่ไปก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยสำหรับที่พี่แนะนำนะเพราะว่าไต้มู่ไปเนี่ยหลายๆคนใช้เยอะกันอยู่แล้วนะครับผมเป็นอันดับที่ อ่าไม่ต้องอันดับดิเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะใช้ใต้มูไปพี่ไม่เคยเห็นคนอื่นเนี่ยใช้ตัวละครอื่นเลย <laughs> ใช้ใต้มูไปคือแบบเยอะมากแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกดูว่าอ่าเซิร์ฟคุณเนี่ย นอกจากใต้มูไปแล้วคนใช้ตัวอะไรเยอะที่สุดนะพี่อยากรู้เหมือนกันแต่พี่ไม่เคยเห็นเลยนะเพราะปกติเนี่ยเห็นเป็นใต้มูไปใต้มูไปเนี่ยเทพสุดเลยนะอยู่ได้แบบว่าตั้งแต่เซิร์ฟเปิดจนยันเซิร์ฟปิดเลย <laughs> อ่ะต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวละครสำหรับสายโจมตีหมู่กันดีกว่าสายโจมตีหมู่เนี่ยมีอยู่สองสายนั่นคือระยะใกล้นะครับผมกับระยะไกลดังนั้นเนี่ยพี่จะขออธิบายเกี่ยวกับระยะใกล้ก่อนเลยนะครับผมระยะใกล้ควรบวกอะไรดีล่ะแน่นอนเลยว่าเขาเป็นสายโจมตีต้องบวกพลังนำอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ต่อไปควรบวกอะไรดีนะครับผมบวกอะไรดีร่างกายดีไหมนะครับผมร่างกายก็ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ด้านหน้ามันก็ดีเหมือนกันแต่สำหรับทางเฉินทางเฉินเนี่ยไม่ต้องการอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าทุกคนจะไม่บวกเลยก็ได้นะครับผมสำหรับเลือดเนี่ยเราเอาเป็นสายโจมตีแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นไปแล้วนะครับผมรู้สึกว่าตัวละครนั้นๆเนี่ยมันบางไปนะครับผมก็เรามาปรับร่างกายนะครับผมให้มันสูงขึ้นได้ โดยทางเฉินเนี่ยบอกได้เลยว่าเขาไม่ต้องการอ่า เอช พี นะครับผมทำไมล่ะนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเรายิ่งมี เอช พี สูงการที่จะเสียเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะครับผมทางเฉินเนี่ยต้องการเสียเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะทุบตุ้มเข้าไปนะครับผมให้มันแบบว่า damage บวก แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้มันแรงมากๆเลยนะครับผมพี่แนะนำว่าอย่าไปเพิ่มเลือดให้เลือดเนี่ยมันมาจากสิ่งอื่นๆอย่างเช่นพวกวงแหวนพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆดีกว่านะครับผมการแบ่งค่าพรสวรรค์ไม่แนะนำให้แบ่งเลยก็ปรับไว้ที่ศูนย์นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครอื่นที่มันตีระยะใกล้นะครับผมก็แนะนำว่าให้ปรับร่างกายไปบ้างนิดหน่อยนะครับผมย้ำว่านิดหน่อยอย่าปรับให้มันเยอะเราไปปรับที่อื่นกันนะครับผมอย่างเช่นปรับเป็นอ่า ว่องไวนะครับผมว่องไวทำไมต้องปรับว่องไวล่ะเพราะว่าว่องไวเนี่ยจะเพิ่ม critical อ่าเราจะไปเน้น critical <laughs> อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมไอ ไต้มุกไปนะครับผมมันมี critical สูงกว่าถังเฉินเออ สามพันสามร้อย เลยไม่รู้ว่ามาจากไหนจริงๆนะ <laughs> อันนี้พี่ก็ไม่รู้พี่ไล่ดูทีละอันแล้วมันก็ไม่รู้จริงๆว่าไอ้ critical ตรงนี้เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่นะ เออมาโคตรเยอะเลยน่าจะเป็นเพราะดาวเออน่าจะเป็นเพราะดาวแหละ critical ถึงได้สูงนะอ่ะแบ่งพรสวรรค์แน่นอนเลยว่าบวกพลังเสร็จเราต้องบวกว่องไวด้วยนะครับผมเราจะได้ที่ critical ได้ทั้งหลบหลีกนะครับผมหลบหลีกก็คือเราจะได้อ่าถ้าเกิดว่าหลบหลีกได้เราจะไม่ได้รับ damage ก็ถือว่าดีนะไอ้ critical เนี่ยเน้นเลยเน้นเลยเราจะได้แบบว่าตีแรงๆนะครับผมตีติด cri อะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนชำนาญล่ะชำนาญนะครับผมพี่แนะนำว่าให้มันอ่าลองลงมาเป็นอันดับสามนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นสายโจมตีระยะใกล้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโพไซซีหรือว่าตัวอะไรที่มันตีระยะไกลเนี่ยให้ทุกคนอัพชำนาญเนี่ยไว้เป็นอันดับที่อ่าอันดับที่เท่าไหร่วะเอออันดับที่สามเหมือนกันนั่นแหละเออแล้วร่างกายเนี่ยทุกคนไม่ต้องปรับนะตรงนี้นะครับผมเออสำหรับสายโจมตีระยะไกลนะครับผมก็บวกพลังว่องไวนะครับผมชำนาญร่างกายเนี่ยไม่ต้องบวกสำหรับระยะไกลแต่สำหรับระยะใกล้ล่ะก็จะเป็นอ่าพลังนะครับผมว่องไวชำนาญเนี่ยก็ บวกนะครับผมเหมือนกับตัวระยะไกลเลย แต่ว่านะครับผมชำนาญเนี่ยขอให้ทุกคนลดมาบ้างนะครับผมลดมาแบ่งให้กับร่างกายด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับที่พี่บอกไปก็จะเป็นสายโจมตีระยะไกลระยะใกล้นะครับผมเดี๋ยวเรามา reset พรสวรรค์ดีกว่าอ่าอย่างเช่น อ่าแน่นอนเลยเมื่อกี้มันมีสิบสี่ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะเอาให้มันเยอะกว่าเดิมเพราะว่ามัน ยิ่งตีแรงนะครับผมพี่ต้องการแบบระเบิดบึ้มๆนะ <laughs> เออต่อไปนะครับผมตีติด cri เนี่ยพี่ต้องการมากๆเลยนะอ่าเอาเป็นสิบสิบสิบแปดสิบแปดแบบนี้ปะ ว่องไวนะครับผมตีให้มันติด cri หน่อย เอ่อสิบห้าพอนะครับผมสิบห้าพออ่า เอ้ยมันเยอะไปนะครับผมเดี๋ยวขอปรับก่อนอ่าชำนาญนะครับผมชำนาญเอาเป็นห้าพอไหม อ่ะ ชำนาญห้าอืมอันนี้คลินะครับผม เอ่อหลบหลีกต้องไวอันนี้มันจะถึกเกินไปนะพี่ไม่ต้องการว่ะเออ เป็นเพิ่มนี้นะเพิ่มนี้ เออนะผมอ่ะพี่จะเป็นปรับเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันบางทีพี่ก็อาจจะมาปรับเปลี่ยนใหม่ทีหลังเพราะว่าพี่ต้องการให้มันถ้าเกิดว่ามันไม่ balance นะครับผมตอนนี้ cri พี่ก็จะถึงอยู่ที่พันสองนะครับผมสิบก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวพี่จะไปไล่พวกวงแหวนอะไรให้มันเพิ่ม cri ที่มันสูงกว่านี้อีกนะครับผมตอนนี้ cri มันยังไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะสำหรับ สองพัน เนี่ยพี่แนะนำว่าให้แบบว่า สองพันห้าร้อย ขึ้นนะครับผมสำหรับสายโจมตีอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปที่ถังซานกันเลยดีกว่านะครับผมถังซานแน่นอนว่าสายควบคุมนะครับผมเขาจะอยู่ระยะไกลอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยการปรับพรสวรรค์มันเป็นอะไรที่ดีมาก <laughs> อันนี้นะครับผมตามที่เขาแนะนำก็จะเป็นพลังสิบร่างกายสิบนะครับผมว่องไวนะครับผมแล้วก็ชำนาญเราก็ต้องมาดู skill วงอ่า skill วิญญาณกันด้วยนะครับผมว่า ควรบวกนะครับผมควรบวกพลังให้กับพวกสายแบบนี้ไหมนะครับผมถ้าเกิดว่า ไอตัวละครตัวนั้นเนี่ยมัน มันไม่ใช่สายควบคุมที่มันเน้นมากๆนะครับผมอย่างเช่นถังซานเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่ากึ่งควบคุมนะครับผมแล้วก็มี damage อยู่บ้างแต่ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่พี่มองว่ามันแตกต่างจากตัวอื่นนั่นคือเย่กวนนะครับผมเย่กวนเนี่ยจะเป็นสายออกโจมตีนะครับผมเยอะกว่าถังซานดังนั้นเนี่ยการบวกพลังให้มันสูงๆเนี่ยควรไปบวกให้เย่กวนนะครับผมควรบวกให้เย่กวนถ้าเกิดว่าใครเอาเย่กวนมาเล่นนะแต่สำหรับถังซานเนี่ยเราไม่ต้องการบวกพลังให้มันมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็บวกให้มันด้วยนะก็จะเป็นประมาณนี้โดยพี่จะเอาร่างกายนำนะครับผมเอ้ยเอาไปทำอะไรวะร่างกายร่างกายเนี่ยไม่ต้องก็ได้นะครับผมมันอยู่ตรงกลางดังนั้นเนี่ยพี่จะขอเอาชำนาญกับตัวนี้นะครับผมแน่นอนว่าระยะไกลเขาตีระยะไกลมันจะไม่ค่อยแม่นดังนั้นเนี่ยพี่จะบวกเป็นอ่าเริ่มจากชำนาญนะครับผมต่อไปนะครับผมการบวกพลังดีไหมอืมเอาเป็นว่องไวติดคีนะครับผมมันก็ไม่มีอะไรมากนี่หว่า เออเอาเอาเป็นพลังนะครับผมพลังก็ถูกแล้วแหละ <laughs> เพราะมันไม่มีอะไรมากจริงๆนะอันนี้ critical ก็ตามมาเลยดังนั้นเนี่ยชำนาญยิ่งสูงยิ่งดีนะครับผมอ่ะ ว่องไวแล้วก็บวกไล่ไปแบบนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบไหนอ่าว่องไว ว่องไวนี่จะเป็นหลบหลีกเพิ่ม critical อันนี้ขอเอาไว้ต่ำสุดก็แล้วกันนะครับผมสำหรับว่องไวเดี๋ยวขอเป็นชำนาญ ชำนาญนี่บวกอะไรมั่งวะต้านคลีเหรอชำนาญใช่ป่าวะ เออต้าน critical ด้วย ไม่อยากเอาเยอะเลยว่ะเอาเป็นพลังก็แล้วกันนะครับผมร่างกายก็พอมีบ้างอะไรประมาณนี้ อ่ะก็เหมือนว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยเราก็ต้องการพลังเหมือนเดิมนะทุกคน <laughs> อ่ะทำไมบวกไปบวกมามันต้องการพลังเหมือนเดิมวะเออเป็นชำนาญว่องไวอะไรติดคลีนะครับผมตีติดคลีอะไรอย่างเงี้ยเออสรุปแล้วนะครับผมก็ต้องเป็นพลังเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีอะไรต่างจากนี้เลยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับสายเอ่อควบคุมที่พี่อยากจะตั้งให้เพราะอะไรนะครับผมพี่ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมทุกคนเนี่ยอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันดังนั้นเนี่ยเราเอาไปตั้งเองได้พลังจะบวกอะไรพลังจะบวกโจมตีนะครับผมโจมตีเดี๋ยวพี่ขอจบคลิปแค่นี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าทุกคนควรเอาไปตัดสินใจปั้นเองกันดีกว่านะครับผมพี่ขอทวนอีกรอบหนึ่งก่อนจบคลิปนะครับผมพลังบวกอะไรบ้างนะครับผมอ่ะพลังจะบวกที่โจมตีนะครับผมแล้วก็บวกต้านทานก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับร่างกายจะบวกอะไรบ้างร่างกายก็จะบวกเลือดกับป้องกันนะครับผมต่อไปว่องไวบวกอะไรล่ะว่องไวจะบวก critical นะครับผมหลบหลีกแล้วก็ต้านทานจะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ส่วนชำนาญชำนาญบวกอะไรบ้างนะครับผมก็จะเป็นตรงเป้าทะลวงแล้วก็ต้าน critical นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เอ้ยใช่ป่าวะเออถูกแล้วถูกแล้วต้าน critical นะครับผมดังนั้นเนี่ยชำนาญนะครับผมควรบวกให้กับสายควบคุมนะครับผมเผื่อควบคุมดีสุดเพราะว่าเขาอยู่ระยะไกลนะครับผมแน่นอนว่าตัวละครเนี่ยสายควบคุมไม่มีหรอกนะครับผมที่มันอยู่ระยะใกล้นะครับผมมันอยู่แต่ระยะไกลทั้งนั้นแหละดังนั้นเนี่ยการที่เราจะปรับให้มันตรงเป้าเราได้ทะลวงมาด้วยนะครับผมแล้วเราก็ได้ต้านคลีมาด้วยต้านคลีเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าก็ดีเหมือนกันก็ถือว่าดีนะครับผมตัวนี้ดีเลยสองอย่างนี้นะครับผมตรงเป้ากับทะลวงก็จะปรับเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ปรับเสียวอูอะไรต่างๆเออแล้วก็พี่ขอฝากอีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะจบคลิปนะครับผมสำหรับแม่ถังซานเนี่ยพี่บอกเคยบอกไปแล้วว่า แม่ถังซานเนี่ยต่างจากตัวอื่นเราสามารถบวกพลังให้มันโจมตีแรงๆได้นะครับผมอ่ะดังนั้นเนี่ย พี่ขอข้ามเลยแล้วกันเพราะว่าก็จะเอาไปปรับเป็นตามอันนี้ก็ได้นะครับผมตามถังซานส่วนนิ่งหลงหลงเนี่ยเรามาดูที่ skill วงแหวนวิญญาณพี่ขอแถมหน่อยนะนิ่งหลงหลงเนี่ยจะบวก เอช พี นะครับผมก็คืออะไรฮิวแรงตาม เอช พี ของตัวเองดังนั้นเนี่ยการที่นิ่งหลงหลงจะบวกนะครับผมร่างกายนำถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่มันฮิวแรงๆนะครับผมอย่างเช่นเอาซื้อขาก็เหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะครับผมอ่าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่ขอพรสวรรค์แนะนำนะครับผมบวกเป็นเอาซื้อขานะ ก็จะเป็นร่างกายนำนะครับผมอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ เขานะครับผมอยู่ด้านหลังแน่นอนว่าการที่เขาจะตีไม่โดนก็เป็นอะไรที่มัน มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันตีไม่โดนอ่ะเออเอาเป็นว่ามันตีไม่โดน <laughs> แล้วก็เพิ่ม เอช พี นะครับผมเพิ่ม เอช พี ให้สูงๆยิ่งสูงเท่าไหร่นะครับผมอ่านิ่งหลงจะฮิวแรงขึ้นเท่านั้นดังนั้นเนี่ยการปรับเลือดให้นิ่งหลงหลงฮิวแรงก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมซึ่งพี่เชียร์ให้ปรับอ่าเลือดก่อนนะครับผมเลือดก่อนดังนั้นพี่พี่เคยพี่เคยย้ำไปหลายคลิปแล้วนะครับผมว่าให้นิ่งหลงหลงเนี่ยปรับเลือดนะครับผมดันเลือดให้มันสูงสุดเลยเพราะว่าเขาจะได้ฮิวแรงๆนะครับผมก็จะเป็นสลับตามนี้นะทุกคนก็หวังว่าจะได้ข้อมูลสำหรับที่พี่อธิบายไปตั้งเยอะตั้งแยะนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way but fuck you bitch ว่ากูไม่ฟังกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงเพราะมึง